สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Digimon New Generation สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการรีวิว Omegamon MM หรือ Omegamon Meta เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ Omegamon MM นั้นจะมาเป็นสายวัคซีน เพราะฉะนั้นก็จะชนะทางดิจิมอนไวรัส แต่จะแพ้ทางดิจิมอน Data ค่ะ ส่วนของธาตุโอเมกามอน MM มาเป็นธาตุน้ำค่ะ โอเคงั้นเรามาดูทางด้านสกิลของโอเมกามอน MM กันดีกว่าค่ะ เริ่มกันด้วยสกิลที่ 1 โจมตีศัตรูรายเดียว สร้างความเสียหาย 140% และเพิ่ม 2 เอฟเฟกต์น้ำให้กับตัวเอง ในรูปของกระจกหยดน้ำสามารถใช้ทักษะนี้ ลบสถานะผิดปกติทั้งหมดของตัวเอง และเสริมให้การโจมตีแรงขึ้น 2 ชั้นสำหรับตัวละคร น้ำทั้งหมดของเราสกิลที่ 2 สกิลกดใช้ลูกไฟพลังงาน 5 ลูกไฟพลังงาน โจมตีเป้าหมายที่กำหนด 2 เป้าหมายที่มีอัตราส่วน HP ต่ำสุดสร้างความเสียหาย 255% ในแต่ละครั้ง และเพิ่มเอฟเฟกต์น้ำ 4 ชั้นให้กับตัวเอง ทุกๆการลด HP เป้าหมาย 1% ความเสียหายขั้นสุดท้ายเพิ่มเติม 1% เพิ่มขึ้น เมื่อมีเป้าหมายน้อยกว่า 3 ตัว การโจมตีสามารถโจมตีเป้าหมายซ้ำได้ และการโจมตีซ้ำแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหาย 75% ของความเสียหายเดิมในรูปแบบสุ่ม การโจมตีแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายจริง 10% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย ความเสียหายจะไม่เกิน 150% ของพลังโจมตีของตัว โอเมกามอน MM สกิลที่ 3 สกิลกดใช้ 4 ลูกไฟพลังงาน โจมตีศัตรูรายเดียวสร้างความเสียหาย 280% และเพิ่มเอฟเฟกต์น้ำ 4 ชั้นให้ตัวเอง หากเป้าหมายมีสถานะโล่ โอเมกามอน MM จะขโมยค่าโล่ของเป้าหมายก่อนที่การโจมตีจะมีผลซึ่งกินเวลา 2 รอบ ในรูปของกระจกหยดน้ำ สกิลนี้เพิ่มความเสียหายขั้นสุดท้าย 100% สกิลที่ 4 สกิลติดตัว กระจกหยดน้ำพลังโจมตีของตัวเองเพิ่มขึ้น 30% เมื่อโอเมกามอน MM มีเอฟเฟกต์กระจกหยดน้ำ 10 ชั้น จะเข้าสู่สถานะคลื่นน้ำ 10 ชั้นได้รับ damage เพิ่มขึ้น 35% และเสริมความแข็งแกร่งให้กับสกิลทั้งหมด และจะออกจากสถานะคลื่นน้ำ หลังจากเริ่ม turn ใหม่ และในเวลาเดียวกันเมื่อเข้าสู่ turn ใหม่ตัวเองจะได้รับสถานะ ต้านทานความเสียหายเต็มและสถานะต้านทาน ซึ่งคงอยู่เป็นเวลา 2 รอบเมื่อ 6 ดาว โอเมกามอน MM จะได้รับเอฟเฟกต์กระจกหยดน้ำเพิ่ม 10 ชั้นในตอนเริ่มเกม ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแปล SQ แบบเข้าใจง่าย ถ้าแปลผิดไปยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ